โอ้โอเคน้องแย่งเปิดโอเคกูร้องไห้เลย
ไอ้นิวเกมมาแล้วนิว
นิวอย่าเพิ่งยืนนิ่งเดี๋ยว ไม่งั้นมึงจะเป็นสถานการณ์เหมือนกูแล้วนิวเฮ้ยเจอกอง ขาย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  ขายก่อนเลยขายก่อนเลย อุ้ย
เหี้ยแม่เพื่อนกูรู้ทุกโกด
ได้ตะปูแล้ว
ได้ถูกแล้วไอ้เหี้ยปั๊มไปละ
ผีพาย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 
โอ้ my god
เปิดประตูก่อนเปิดประตูเปิดประตูเฮ้ยเจอที่สุดละ ปักทูก่อนเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยแล้วใครตายไอ้ชิตะล่วงแล้วเหรอ
เออดิ
เชี่ยปั๊ม เดี๋ยว
แป๊บนึงอะไรวะ
แล้วใครมันปิดประตูไว้
ที่สวดอยู่ไหนวะขอหาที่สวดก่อนจะได้ไปช่วยมึง
ไม่เจอที่สุดเลยเนี่ย
เออไม่เจอเลยอีกอันหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะชั้นล่างเหรอ
สวดอยู่นะ
เดี๋ยว
ไอ้นิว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 ไปชุบกูนิว
มากูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้วกูวิ่งมาแล้วไม่เป็นไรมากูเองกูเอง
แล้วพามาทำไมเนี้ย
นะโมโยชิจงตื่นนะโมนะโมนะโมจงออกมา
กูได้ยินบทสวดนี้แล้วกูเลยไม่ตื่นโอ้โหนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
การล่วงเลย
ตื่นเลย
ไอ้ไอ้ไอ้
ไอ
ไอ้เฮียนี่เวลเยอะนะไอ้เฮียนี่เวลเยอะนะระวังนะ
ผีอะนะ
ใช่มันเวลเกิน10อ่ะมันมี perk ไอ้น่ะ
มีดูดใช่ไหม
10หรือเท่าไหร่เนี่ย
ที่สวดอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ
มีที่ดูด
ที่สวดชี้ช่วยมองเฮ้ยโอ้โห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 ทิ้งที่สวดเลย มาตามมึงวะชี้ไอ้เหี้ย
อืม รู้แล้ว
เจ็บแม่ปั๊มมึงนะ
โอ้โหไม่ยังปลาโดนอีกเหรอเนี่ยไอ้เฮียนี่แม่งสุดจัดในรุ่นวะ
แม่นจริงแม่นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไหวละ
เชี่ยที่สวดอยู่ไหนวะ มีใครเจอที่สวดอีกที่นึงวะนิวเจอปะ
ไม่เจอเราสวดแค่ตรงนี้ จะสวดแค่ที่เดียว
จะเล่นไอ้เชี่ยชี้ให้ถึงตายเลยกูดูตรง เอา
ตกใจตกใจ
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
เพิ่มปรืดเพิ่มปรืด พลาดไปอันหนึ่ง
แม่งเฝ้ากูไม่หยุดเลยเฮียรู้ว่ากูหายไปแถวนี้เดินหาใหญ่เลย เฮียนี่แม่
มาแล้วเดี๋ยว พอละ
โคตรเหี้ยให้กูเจอเลยกูทำอะไรไม่ได้
มันอยู่ไหน
เอาตรงนะที่สวดอยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างแหละ
ไม่ต้องสวดให้เสร็จก็ได้ไง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันเด้งออกอ่ะ
เออ
อ๋อไม่แล้วปล่อยไว้ก็ได้กูเดี๋ยวกูกลับมาสวดแป๊บเดียว ไปเดี๋ยวไปจุกต่อไอชีทีก่อน
อยู่ข้างล่างวะ ชี้เล่นตัวอะไร
ไอยูริ
แบบ
เด็กเหรอ
ยูริยูริ เฮ้ยมันไล่เด็กมันไล่เด็กมันไล่เด็ก
มันจะไล่ให้ตายไปคนหนึ่งอ่ะ
ชี้ ชี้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 มาเอา
ไหนยานิว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนติ๊กไว้ละ
ชี้ขึ้นไป
ติ๊กรวมตัวไว้อะ
ผีอยู่ไหนวะเนี่ย
ผี อยู่นี่ผีอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ชั้นล่างพี่อยู่ชั้นล่าง
ใช่ผีอยู่ชั้นล่าง เอานะหาที่สวดเพิ่มก่อนไอ้เหี้ยที่สวดอยู่ไหนวะ ตรงบันไดเหรออ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว ปักเทียน
ไอ้ส่วนข้างบนเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
99% 99แล้ว99
เออ ปล่อยไปปล่อยไป ฮะ
ต้องสวดที่อื่นอ่ะ
ใช่ใช่หาเสียงมาปักเลยหาตอนนี้หาเสียงมาปักเลย เพื่อนตายแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแม่งหากูต่อแน่เลยเข้าตู้เดี๋ยวเจอกัน
ดูสมมติน่าจะเป็นงั้นแหละ ชีลิงถือว่า
มันเดินหา
อุ้ยอุ้ยทำไมมัน
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
อุ้ยเราว่าแปลกๆว่ะโยชิแม่ง
ปักละ
ไม่รู้ว่าเฮียเนี่ยแม่ง
เก่งเกินเก่งเกินเก่งเกิน
เข้มเป็นเม็ดกาแฟเลยสัตว์
ตกใจโยชิ
หลุดแล้วบอกนะนิว
หลุดหลุดหลุด
สตาร์ทเครื่องยังโยชิ start engine ยัง
แต่น่าจะอยู่กับเรา
start
I'm in danger!
engine ไป start engine ไป
เอ
ไป
อกูว่ามันไม่น่าอยู่
ไป ไป
กูเดานะ
มาตามมึงด้วยโอ้โหเฮียไม่ตาม
มันตามแต่กูอะดิ
เชื่อกูสาววิ่งตรงด้วย
จะเอาให้จบ
ปับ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 กูมีนี่กูมีนี่ หวายแช่เยี่ยว
มีเลือดปะ
โอ้ยเฮียเอาแต่กูไอ้สัตว์นี่นี่แม่ง
โอ้
เราเจอตะปูอย่าง
ตันแล้วตันแล้วชี้วิ่งไปวิ่งไปกูตันให้แล้วกูตันให้แล้วไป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 
โอ้แล้วโคตรถูกจังหวะเลยนะเฮียตอนกูไอ้นี่นะแม่งไม่อะ
วิ่งได้ปะวิ่งได้ปะ โอ้โอ้มันมากูแทนละมันมากูแทนละ
วิ่งเลย
มาละพาน
มีฮิววะนิว
ไม่มีว่ะหาอยู่
ไอ้เฮีย
กูสวดต่อนะสวดตรงนี้ต่อ
สวดไปสวดไป
ตามกูอยู่แน่เลย
มีแต่น้ำตาว่ะ
เฮ้ยมันเอากูมันตามกูมันตามกูมันตามกูอยู่ใช่ไหมมันตามมัน ตามกูมันตามกูมันตามกู
เออ
เด็กกูเล่นกับมันอยู่กูเล่นกับมันอยู่เพื่อนกูเล่นกับมันอยู่กูเล่นกับมันอยู่เพื่อน เอาดิเอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
ได้ทูบอ่ะได้ทูบ
มาดิครับ มาดิครับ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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ มันหลุดนะหลุดนะหลุดนะไม่เล่นละไม่อยากเล่นกับกูแล้วมันงอนกูมันงอนกู
หากูวะเนี่ย
มันงอนกูมันงอนกูชี้มันงอนกู
กูว่ามันหากูมากกว่าไอ้เหี้ย
ตอนนี้หาเข็มอย่างเดียวเลยอะไอ้ที่กูอยากได้เข็มมากเลยตอนนี้
มาหากูละ
เข็มอยู่ข้างล่างต้น
เอาเหรอเออเดี๋ยวมันยิงกูมันยิงกูโอ้ โอ้โอ้
มันเฝ้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเฝ้ากูเ
เฝ้าเฝ้า
เฝ้าอยู่
ฝ้าเครื่องนี้เฝ้าเครื่องนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบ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 โอ้โหเชี่ยแม่งดูดอะไอสัตว์แป๊บนึงนะ วิ่งไม่ออกเลยอะ
ดูเกินดูเกิน
เอาหลังยูริแม่งไม่เหมาะตัวสวดเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
ชี้เอาปะ
เอาดิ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 จุกจุกสเต็ปจุก69ลูซิเฟอร์เอ็กเฮ้ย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 
อยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย
ยายอยู่บนยายอยู่บน
แป๊บนึงจุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่เล่นอยู่เพื่อนๆเล่นอยู่เล่นอยู่ เล่นไม่ไหวแล้ว ตายเหมือนไม่ตายไม่เป็นไร
มันอยู่ปะอยู่กับเติ้ลปะ
เสียมไม่กูตายแล้วกูตายแล้วเสียมอยู่ข้าง
อยู่กับกู
ไม่มัน
ล่าง เสียมอยู่ข้างล่างเดี๋ยวต้องเอาเสียมไปปัก
เราสวดตรงไหนได้มั่งวะ
อยู่กับกูอยู่กับกู
โอเคเดี๋ยวสวดให้สวดให้ ยายอยู่ข้างบนนะเติ้ล
ไม่กูไม่เจ็บกูไม่เจ็บถ้ามึงปลุกกูอย่างงี้กูไม่เจ็บกูไม่เจ็บ
อันนั้น นั้นเราไปเอานะเราไปเอามาใช้อะเลือดเราเหลือครึ่งหลอด
เดี๋ยวกูว่ารอโยชินะกูว่าโยชิน่าจะเจ็บเนี่ยรอให้ชีใช้เถอะ
แล้วเราสวดอันนี้ไหมอะไปเอาตะปูมาดิตะปูอยู่ตรงกลางอะ
ใช่ ตะปูอยู่ตรงกลาง
อุ้ยเฮียกูตายแล้วมั้งตาตามชิบหายเลย
เดี๋ยว นิวต้องวิ่งไปช่วยชีแล้ววะ ชีอยู่ไหนมาที่
นั่นน่ะมันหลงมันหลง
อุ้ยเฮีย
นี่นิวเอาเสียมเอามันนี่มาตีดิเอาแส้ไปตีมัน
ขนาดโดนเปิด
เดี๋
เอาแส้ไปตีชิช่วยชี
ยว ช่วยโยชิอยู่
ต้องไปตีต้องไปตีต้องไปตีสักทีนะ
สตั
เดี๋ยวกูวันนี้ไปปักให้แป๊บนึง
นชิ
มันตามกูอยู่ดีอะไปเลย โอ้ไม่รอดแล้วโอ้ my god ก่อนไม่รอดกูขอทวงเวลาสักนิดนึงก็ยังดีเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ ขอนิดนึงขอนิดนึงไอ้เหี้ยผีตนนี้มันดุผีตนนี้มันดุ
สวดอยู่
นิวสวดให้เสร็จไปเลยนะอันนั้นอ่ะ
สวดอยู่สวดอยู่อ่ะฮะ
ตายละ
ต้องสวดให้เสร็จแล้วโอ้โหเล่นยากละ
ไม่ไอ้เฮียคนหลังกูจะเปิดโจ๊กอะไรเฮียนี่แม่ง
บอกเลยยาวบอกเลยยาวบอกเลยยาว
อยู่ที่เราอยู่ที่เรา stamina ไปไหนวะ
โดนดูดอะโดนดูดไอ้เหี้ยเปอร์กี้นี่มีดูด อุ้ยไอ้เหี้ยโลกไอ้สัตว์แป๊บนึง กดผิดเลยเหี้ย
เฮ้ยมันปาลงมาข้างล่างได้ด้วยเหรอ
ได้ถ้ามันเล็งมึงโดนมันปาได้หมดเลย
โอ้ยอย่างเวอร์เลย
แป๊บนึงครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละเลย
เราฮิวก่อน เติ้ลมันมา
อะไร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 โอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรหมายถึงกูเนี่ยอะไรเนี่ย
เติ้ลเราสวดอันนี้ให้
ได้
รอไปรอไปรอไป
เล่นอยู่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 
ต้องรอดต้องรอด
ไม่มีที่เลยไม่มีที่เลยโอ๊ย
สวดให้เสร็จเลยนะอันนั้นจะเสร็จยัง
โอ้ยังอยู่อ่ะก็นานอยู่นะอันนี้นิวสดตรงนี้เหรอฟังนะ
เราสวดตรงกลางให้เสร็จก่อน
โอ้โอ้โอ้บล็อกทางบล็อกทางทุเรศเกินทุเรศเกินนะครับน้องๆทุเรศเกินนะครับ ทุเรศเกินนะครับน้องๆทุเรศเกินทุเรศเกิน ทุเรศเกินทุเรศเกินนะครับน้องๆทุเรศเกินทุเรศเกิน ทุเรศเกิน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 กูไปละเจอกันทุเรศเกินนะครับน้องๆทุเรศเกิน
เหลือเยอะปะ อยู่ที่เรา
เฮ้ยโอ้โหทุเรศทุเรศเกิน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 นะครับน้องๆเออ
ไปหาเติ้ลอ่ะเติ้ลไปหาเติ้ล เติ้ลอย่าวิ่งมาทางนี้นะเติ้ล
เจอกัน เล่นดุเกินไอ้เหี้ย
ไม่มัน perk มันเยอะ นี่มันโดนได้ยังไงวะถามหน่อยเถอะ
ปาลงมาผ่านรู
ไม่มันไม่น่าโดนอ่ะดิ อยู่ขอบแล้วอ่ะ
งัดออกเลยเอองัดออกเลยงัดออกเลย ไป
ชี้มันไม่มี perk ปะ